คุณเคยรักใครมากจนทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเขาหรือไม่ แล้วคุณจะทำอย่างไรเมื่อพบว่าเขาเลือกคนอื่น ความจริงที่คุณไม่เคยคิดว่าจะพบความเจ็บปวดที่ไม่มีใครเข้าใจจะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไปตลอดกาล แต่ในที่สุดเธอจะพบกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าความรักนั้นได้อย่างไร อย่าพลาดคลิกดูและค้นหาคำตอบที่คุณไม่เคยคาดคิด ภรรยาทุ่มเทรักสามีอย่างสุดหัวใจ เธอทำทุกอย่างเพื่อให้เขามีความสุข ไม่เคยขออะไรตอบแทน บ้านของพวกเขาเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความรัก จนกระทั่งวันหนึ่งทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไป เธอเริ่มรู้สึกว่าความสนใจจากสามีเริ่มหายไป เขาห่างเหินและมักจะออกไปข้างนอกบ่อยขึ้น แต่เธอยังคงเชื่อว่าเขายังคงรักเธอ จนกระทั่งเธอได้พบความจริงที่ทำให้โลกของเธอล่มสลาย วันนั้นเธอกลับบ้านก่อนเวลา และได้ยินเสียงพูดคุยจากห้องนั่งเล่น เสียงของสามีและน้องสาวต่างสายเลือดดังขึ้น พี่ไม่เคยรักเธอเลย แต่พี่รักหนู หนูคือคนที่พี่ต้องการ คำพูดนั้นทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกตบหน้าด้วยความเจ็บปวด เธอยืนอยู่ที่ประตูห้องนั่งเล่น ไม่สามารถขยับไปไหน หัวใจของเธอแตกสลาย นั่นคือคำพูดที่ทำให้เธอรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นเพียงแค่เงาในชีวิตของเขา เธอไม่สามารถทนฟังต่อไปได้ จึงตัดสินใจเก็บข้าวของออกจากบ้าน เธอทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลังและย้ายไปต่างประเทศ การเดินทางนั้นเต็มไปด้วยความเศร้า แต่เธอเชื่อว่าการเริ่มต้นใหม่จะช่วยรักษาหัวใจที่แตกสลายได้ หลายเดือนผ่านไป เธอเริ่มรู้สึกถึงความเป็นอิสระ ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ในที่ที่ห่างไกลจากความเจ็บปวดเดิม จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาปรากฏตัวที่หน้าบ้าน เขายืนอยู่ที่นั้นเหมือนคนที่หลงทาง ท่าทางของเขาเต็มไปด้วยความเสียใจ ขอโทษนะ เขาพูดเสียงเบา เธอยืนมองเขาด้วยความสงสัย ทำไมถึงตามมาที่นี่ ฉันยังรักเธอ เขาพูดอย่างจริงจัง เธอรู้สึกถึงความสับสนในใจ เธอไม่รู้จะตอบเขาอย่างไร ทุกสิ่งที่เธอทุ่มเทให้กับเขามันถูกทำลายหมดแล้ว แต่เขายังคงยืนอยู่ตรงนั้น และคำพูดของเขาทำให้หัวใจของเธอกลับมาสั่นไหวอีกครั้ง เธอไม่รู้ว่าเธอควรจะเชื่อเขาอีกครั้งหรือไม่ หรือควรจะเดินต่อไปในทางของตัวเอง ความรู้สึกของเธอในตอนนี้มันเหมือนกับการยืนอยู่บนขอบเหว และเธอจะต้องตัดสินใจในไม่ช้า แต่ทุกอย่างมันยังไม่จบ หัวใจของเธอยังคงเต็มไปด้วยคำถาม ที่ยังไม่ได้คำตอบเธอยืนนิ่งอยู่กับคำถามในใจ ไม่สามารถหาคำตอบได้เลย เธอรู้สึกเหมือนเวลาหยุดหมุนรอบตัว ในขณะที่สามียังคงยืนอยู่ตรงหน้า มือของเขาขยับไปข้างหน้า เหมือนจะเอื้อมมือมาแตะไหล่ของเธอ แต่เธอถอยหลังออกไป กลิ่นของเขายังคงติดอยู่ในอากาศ แต่เธอกลับไม่รู้สึกถึงความอบอุ่นนั้นเหมือนเมื่อก่อน ทำไมต้องเป็นตอนนี้ เธอถามเสียงสั่น ทำไมต้องรอจนฉันเดินออกมาไกลถึงที่นี่ คำถามนั้นเหมือนมีดที่กรีดผ่านหัวใจ เขานิ่งไปสักพักก่อนจะพูดด้วยเสียงที่อ่อนลง ฉันทำผิดไปแล้ว แต่เธอกลับรู้สึกเหมือนคำขอโทษของเขามันสายเกินไป มันเหมือนกับการโยนหินลงไปในทะเลลึก ไม่มีทางที่จะดึงมันกลับขึ้นมาได้อีก เธอก้มมองพื้น มือของเธอกำเข้าหากันแน่นจนรู้สึกถึงการสั่นสะท้านจากภายใน ฉันไม่รู้ว่าจะเชื่ออะไรได้อีกแล้ว เธอพูดเสียงต่ำแต่มันดังก้องในหูเขา ทุกคำที่ออกจากปากของเธอเหมือนหินที่กดทับอกเขา ความเงียบเข้าปกคลุมระหว่างพวกเขาทั้งคู่ เขาก้าวไปข้างหน้าอีกก้าวหนึ่ง แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้เธอรู้สึกว่าเขาใกล้ชิดหรือเข้าใจเธอมากขึ้น ฉันรักเธอ เขาพูดอีกครั้ง ฉันอยากให้เรากลับไปเริ่มต้นใหม่ เธอส่ายหัวเบาๆ ไม่ว่าเราจะเริ่มต้นใหม่ยังไงมันก็ไม่เหมือนเดิม คำพูดของเธอเหมือนกับการปิดประตูทุกทาง เขายังคงยืนอยู่ตรงนั้น แต่ครั้งนี้ความรู้สึกของเธอไม่เหมือนเดิม ในตอนนั้นเธอเริ่มเข้าใจ ว่าแม้คำขอโทษจะสำคัญแต่บางครั้งมันก็ไม่สามารถลบล้างสิ่งที่เกิดขึ้นไปได้ เธอหันหลังให้เขา แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา เธอรู้แล้วว่าเธอเดินไปข้างหน้าเพื่อก้าวผ่านความเจ็บปวดนี้ และแม้ว่าเขาจะยืนอยู่ข้างหลังเธอ เธอก็รู้ว่าชีวิตของเธอจะยังคงดำเนินต่อไป ถึงแม้จะไม่มีเขาอยู่ในนั้น เธอก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง เสียงฝีเท้าของเธอดังก้องในหัวใจของเขา แต่เขาก็ยังคงยืนอยู่ที่เดิม เหมือนเขากำลังพยายามยึดทุกสิ่งที่ยังหลงเหลือจากอดีต เธอรู้สึกได้ถึงน้ำหนักของการตัดสินใจ เหมือนยืนอยู่บนทางแยกที่ไม่อาจย้อนกลับไป ทุกสิ่งที่เธอเคยเชื่อเคยรักและเคยทุ่มเท ตอนนี้มันกลายเป็นความทรงจำที่ห่างไกล แม้ว่าจะเจ็บปวด แต่มันคือการปล่อยให้ตัวเองมีชีวิตใหม่ และไม่ต้องจมอยู่กับอดีตที่ไม่ได้ให้ความสุขอีกต่อไป เมื่อเธอเดินไปข้างหน้า แสงแดดจากท้องฟ้าเริ่มส่องลงมา แสงนั้นอุ่นและสดใส มันเหมือนจะเป็นสัญญาณว่าเธอกำลังทำสิ่งที่ถูกต้อง ในขณะที่เธอก้าวออกจากชีวิตเก่าๆ เธอเริ่มรู้สึกถึงความสงบในใจ แม้จะยังคงมีความเศร้า แต่ก็ไม่หนักหน่วงเหมือนเมื่อก่อน เธอเดินไปเรื่อยๆไม่หันกลับ เหมือนการก้าวผ่านสิ่งที่เคยทำให้เธอเจ็บปวด ไม่มีการหันกลับไปมอง ไม่มีการหยุดอยู่กับที่ ในตอนนั้นเองเธอหยุดไปชั่วขณะ เสียงของเขากลับมาอีกครั้ง ถ้าเธออยากได้ทุกอย่างที่ฉันให้ไป ฉันพร้อมที่จะทำทุกอย่าง เสียงของเขาดังก้องเข้ามาในใจเธอ มันทำให้หัวใจของเธอเริ่มเต้นเร็วขึ้น เหมือนกับว่าเธอกำลังถูกดึงกลับไปยังอดีต แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เธอต้องการ เธอส่ายหัวและเดินต่อไป เสียงของเขาดังขึ้นจากข้างหลัง ถ้าเธอยังรักฉันกลับมาเถอะ แต่เธอไม่ได้หยุด เธอรู้แล้วว่าเวลานี้ไม่ใช่เวลาที่จะกลับไป เธอไม่ได้รักเขาเหมือนเดิม เธอไม่ได้ต้องการสิ่งที่เขามอบให้มาอีกแล้ว ในใจของเธอรู้ดี ว่าถึงแม้เขาจะขอคืนดี มันก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เกิดขึ้นได้ และเธอก็รู้ ว่าเธอไม่สามารถกลับไปอยู่ในกรอบที่เขาสร้างขึ้นมาได้อีก เธอเดินไปจนถึงที่หมาย ปล่อยให้ทุกสิ่งเบื้องหลังนั้นกลายเป็นเพียงความทรงจำ ในตอนนี้ เธอรู้สึกได้ถึงความอิสระที่แท้จริง เธอกำลังสร้างชีวิตใหม่ ชีวิตที่ไม่มีเขาในนั้น เธอเดินเข้าสู่โลกใหม่ที่ไม่มีความเจ็บปวดจากอดีต และแม้ในหัวใจของเธอจะยังมีรอยแผลจากความรักที่สูญเสียไป เธอก็ยังคงเดินต่อไป เพราะเธอรู้ ว่าทุกๆก้าวที่เธอก้าวไป มันคือนิยามใหม่ของชีวิตที่เธอเลือกเอง เธอรู้ว่าชีวิตที่เธอเลือกเองนั้นมีความหมายมากกว่า การเดินต่อไปไม่ใช่แค่การหนีจากอดีต แต่มันคือการปลดปล่อยตัวเองจากความเจ็บปวด ที่เคยทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกทิ้งไว้ข้างหลัง เมื่อเธอก้าวเข้าสู่โลกใหม่ โลกที่เธอไม่ต้องแบกรับภาระจากคนที่ไม่เห็นคุณค่าในความรักของเธอ โลกที่เธอสามารถเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่ เธอเริ่มเรียนรู้ที่จะรักตัวเองอีกครั้ง ให้คุณค่ากับตัวเองมากขึ้น ทุกๆวันที่ผ่านไป เธอเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในใจของเธอ เหมือนแผลในใจที่เคยลึกตอนนี้เริ่มเยียวยาขึ้นทีละนิด ความเจ็บปวดที่เคยครอบงำเธอ มันค่อยๆกลายเป็นเพียงความทรงจำที่ไกลออกไป เธอเริ่มมองเห็นแสงสว่างในวันที่มืดมนที่สุด และในที่สุด เธอก็พบกับความสงบที่เธอเคยฝันถึง หลายเดือนผ่านไป เธอไม่เคยคิดว่าจะพบรักอีกครั้ง แต่ชีวิตกลับมีวิธีแปลกๆที่ทำให้ทุกสิ่งเกิดขึ้น ในวันหนึ่งที่เธอเดินไปตามถนน เธอพบกับชายคนหนึ่ง เขามองมาที่เธอด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ เขายิ้มให้เธออย่างอบอุ่น มันไม่ใช่แค่รอยยิ้มธรรมดา แต่มันเหมือนกับเขากำลังมองเห็นบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในตัวเธอ บางสิ่งที่เธอเองก็เพิ่งค้นพบ และในวันนั้นเอง เธอก็รู้ว่าเธอสามารถรักตัวเองได้จริงๆ และเธอก็สามารถรักคนอื่นได้ โดยไม่ต้องกลัวความเจ็บปวดอีกต่อไป มันไม่ใช่การเริ่มต้นใหม่จากการลืมสิ่งที่ผ่านมา แต่มันคือการสร้างความสุขในขณะนี้ ในเวลานี้ ในขณะที่เธอกำลังยืนอยู่ข้างหน้าโลกที่เต็มไปด้วยโอกาส ความเจ็บปวดจากอดีตไม่สามารถหยุดเธอได้อีกต่อไป เธอรู้ดีว่าเธอเลือกที่จะเดินในทางที่ดีที่สุดสำหรับตัวเอง และตอนนี้เธอก็ได้ก้าวสู่เส้นทางใหม่ที่เธอได้เลือกเอง เส้นทางที่เต็มไปด้วยการเริ่มต้นใหม่ การเรียนรู้ และการรักตัวเอง และในขณะที่เธอก้าวไปข้างหน้า ทุกก้าวของเธอเต็มไปด้วยความมั่นใจที่เพิ่มขึ้น ความเชื่อมั่นในตัวเองเริ่มเติบโตขึ้นเรื่อยๆ เธอไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะสามารถเดินทางมาไกลถึงขนาดนี้ จากวันแรกที่เธอรู้สึกท้อแท้ จนถึงวันที่เธอสามารถยิ้มให้ตัวเองได้อย่างจริงใจ ในช่วงเวลานั้น เธอพบความสวยงามในชีวิตที่เธอเคยมองข้ามไป เธอเรียนรู้ที่จะมองโลกในแง่ดี แม้จะผ่านความเจ็บปวดและการสูญเสีย แต่เธอไม่ยอมให้มันเป็นสิ่งที่ครอบงำชีวิตเธออีกต่อไป เธอเดินทางไปต่างประเทศ ไม่ใช่แค่เพื่อหลีกหนีจากอดีต แต่เพื่อหาความสุขใหม่ การเริ่มต้นใหม่ในที่ที่ไม่คุ้นเคยทำให้เธอค้นพบสิ่งที่ซ่อนอยู่ในตัวเธอ ความเข้มแข็งที่เธอไม่เคยรู้ตัวว่ามี มันเหมือนกับการเติมเต็มตัวเองด้วยสิ่งใหม่ๆ เธอพบว่าไม่จำเป็นต้องมีใครเพื่อให้ชีวิตสมบูรณ์ ความสุขอยู่ในตัวเอง และในวันที่เธอรู้สึกว่าทุกสิ่งเริ่มเข้าที่เข้าทาง เขาก็กลับมาอีกครั้ง สามีของเธอ ยืนอยู่หน้าบ้านของเธอ เขามองมาที่เธอด้วยความรู้สึกผิดและสำนึกผิด ฉันรู้แล้วว่าฉันทำอะไรลงไป เขาพูดเสียงสั่น ฉันไม่สามารถขอโทษเพียงคำเดียวเพื่อให้มันหายไปได้ แต่ฉันขอให้เธอให้อภัยฉัน เธอยืนมองเขา ไม่รู้ว่าเธอควรจะตอบอย่างไร คำขอโทษนั้นลอยมาในอากาศ แต่มันก็เหมือนคำพูดที่ถูกลมพัดไป เธอรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดจากอดีตที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในใจ แต่ครั้งนี้ มันไม่ทำให้เธอรู้สึกเหมือนต้องกลับไปอีกครั้ง เธอสูดลมหายใจลึก และมองไปที่เขาด้วยแววตาที่สงบ ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นมันทำให้ฉันแข็งแกร่งขึ้น และทำให้ฉันรู้ว่าฉันสามารถยืนได้ด้วยตัวเอง เธอกล่าวด้วยน้ำเสียงที่มั่นคง ฉันขอโทษนะ เขาพูดอีกครั้ง แต่เธอกลับยิ้มเล็กน้อย บางครั้งคำขอโทษก็ไม่สามารถเยียวยาทุกสิ่งที่เกิดขึ้นได้ สิ่งที่สำคัญคือการเดินไปข้างหน้า เธอหันหลังให้เขา แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา เธอรู้ดีว่าเธอได้ตัดสินใจอย่างถูกต้องแล้ว เธอก้าวไปข้างหน้า และปล่อยให้การเดินทางของเธอเป็นสิ่งที่สอนให้เธอเติบโต โลกยังคงหมุนต่อไป เธอก็ยังคงเดินในทางของตัวเอง พร้อมกับความเชื่อในตัวเองที่มั่นคง และความหวังที่ว่า ชีวิตใหม่ของเธอจะเป็นสิ่งที่สวยงามมากขึ้นชีวิตของเธอยังคงดำเนินไปอย่างเต็มไปด้วยความหวัง ทุกๆวันเต็มไปด้วยการค้นพบสิ่งใหม่ๆ เธอเริ่มท่องเที่ยวและสัมผัสโลกในมุมมองที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เธอเริ่มพบเพื่อนใหม่ในที่ที่ห่างไกลจากบ้าน และพบว่าเธอสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมายโดยไม่ต้องแบกรับความเจ็บปวดจากอดีต ในแต่ละวันเธอได้เรียนรู้ที่จะรักตัวเองมากขึ้น และเข้าใจว่าเธอไม่ต้องพึ่งพาใครเพื่อเติมเต็มชีวิต ความสุขนั้นเริ่มมาจากภายใน เธอไม่ต้องการการยอมรับจากใครอีกต่อไป เธอรู้ดีว่าเธอมีคุณค่าของตัวเอง ความมั่นใจของเธอเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุด เธอก็พบกับโอกาสใหม่ในชีวิต งานที่เธอรัก และผู้คนที่เธอสามารถเชื่อใจได้ เธอไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะพบสิ่งนี้ในช่วงเวลาแบบนี้ แต่ชีวิตมักจะทำให้เราต้องเจอกับสิ่งที่ดีที่สุดในช่วงเวลาที่เหมาะสม หลายเดือนผ่านไป เธอได้รับข่าวจากบ้านเก่า สามีของเธอไม่สามารถยืนหยัดในเส้นทางที่เขาเลือกได้ เขาพยายามจะขอโทษอีกครั้ง แต่เธอกลับรู้สึกว่าเรื่องทั้งหมดมันจบไปแล้ว เธอไม่โกรธเขาอีกต่อไป แต่มันก็ไม่มีอะไรที่จะทำให้เธอกลับไป ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นบทเรียนในชีวิต และเธอก็เรียนรู้ที่จะใช้มันเป็นแรงผลักดันให้ก้าวไปข้างหน้า ในขณะที่เธอกำลังมองโลกใหม่ เธอก็พบว่าความรักที่แท้จริงเริ่มต้นจากการรักตัวเองก่อน เธอเดินทางผ่านความเจ็บปวดไปแล้ว และตอนนี้เธอกำลังเดินไปสู่อนาคตที่เต็มไปด้วยความหวังและโอกาสใหม่ ทุกก้าวที่เธอเดิน มันเหมือนกับการทิ้งทุกความเจ็บปวดไว้เบื้องหลัง และก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นคง เพราะเธอรู้แล้วว่า ไม่ว่าชีวิตจะพาเธอไปที่ไหน เธอก็สามารถยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง และในที่สุด เธอได้ค้นพบสิ่งที่เธอหามานาน ความสงบและความสุขในตัวเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่มีใครสามารถให้ได้ นอกจากตัวเธอเอง ความสงบที่เธอค้นพบในตัวเองกลายเป็นแรงบันดาลใจให้เธอเดินทางไปต่อในชีวิต เธอเริ่มเข้าใจว่าชีวิตไม่ได้เกี่ยวกับการหลีกหนีจากอดีต แต่เป็นการเรียนรู้จากมันและเติบโตขึ้น เธอไม่จำเป็นต้องขอการยอมรับจากใครอีกต่อไป เธอเริ่มเชื่อว่าเธอมีพลังที่จะสร้างชีวิตที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง ไม่มีอะไรที่จะหยุดเธอได้ และในทุกๆวันที่เธอตื่นขึ้นมา เธอรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกการตัดสินใจที่เธอทำ แม้ว่าเส้นทางที่เธอเลือกจะเต็มไปด้วยความเจ็บปวดในตอนแรก แต่มันทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้น เธอได้เรียนรู้ที่จะรักในทุกช่วงเวลาของชีวิต แม้ในวันที่ท้อแท้ เธอรู้ว่าทุกความรู้สึกจะผ่านไป และสิ่งที่เหลืออยู่คือการเติบโตและการเดินหน้าต่อไป ในที่สุด เธอก็พบว่าไม่จำเป็นต้องมีใครมาร่วมทางกับเธอเพื่อให้ชีวิตมีความหมาย ชีวิตของเธอเต็มไปด้วยความสุขที่เกิดจากการเข้าใจตัวเองและยอมรับตัวเอง เธอเริ่มเปิดใจให้กับโอกาสใหม่ และในที่สุด เธอก็พบกับคนที่เข้าใจและเคารพเธออย่างที่เธอเป็น ไม่ใช่การแสวงหาความสมบูรณ์แบบจากคนอื่น แต่การค้นพบความสมบูรณ์แบบที่มีในตัวเธอเอง ความรักที่แท้จริงนั้นเริ่มจากการรักตัวเองก่อน และเธอก็ได้รู้ว่าทุกการเดินทางในชีวิตนั้นมีความหมาย เพราะมันทำให้เธอเป็นคนที่แข็งแกร่งและเต็มไปด้วยความสามารถที่จะรักและเป็นที่รัก เธอไม่ต้องการใครมาทำให้ชีวิตของเธอสมบูรณ์ เธอได้สร้างชีวิตที่สมบูรณ์ด้วยตัวเอง และตอนนี้เธอเข้าใจดีแล้วว่า การเลือกที่จะรักตัวเอง เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เธอเคยทำในชีวิตวันเวลาผ่านไปอีกหลายปี ชีวิตของเธอเต็มไปด้วยความสงบและความสุขที่เธอสร้างขึ้นเอง เธอไม่เคยลืมบทเรียนที่เธอได้รับจากการเดินทางที่ผ่านมา และไม่เคยย้อนกลับมามองความเจ็บปวดที่เคยทิ้งไว้เบื้องหลัง เธอเติบโตขึ้นทั้งทางร่างกายและจิตใจ จากหญิงสาวที่เคยทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างให้กับความรักที่ผิด กลายเป็นผู้หญิงที่รู้จักรักตัวเองและเลือกทางเดินของตัวเองอย่างมั่นคง วันนี้เธอยืนอยู่ที่จุดที่เธอไม่เคยคิดว่าจะมาถึง เธอมองไปยังอนาคตที่เต็มไปด้วยความหวังและความฝันที่ยังรอการเติมเต็ม เธอรู้ดีว่าแม้ชีวิตจะมีอุปสรรคและความยากลำบาก แต่ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนมีเหตุผลและเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต เธอได้พบความรักที่แท้จริง ไม่ใช่แค่จากคนอื่น แต่จากตัวเอง เธอยิ้มให้กับชีวิตที่เธอได้เลือกเดิน และรู้ว่าเธอไม่จำเป็นต้องมีใครมาทำให้เธอสมบูรณ์ เพราะเธอคือความสมบูรณ์ที่เธอมองหามาตลอด และเมื่อเธอยืนอยู่ที่จุดนี้ เธอก็เข้าใจดีว่า การเดินไปข้างหน้าคือการก้าวสู่การเริ่มต้นใหม่เสมอ เธอรู้สึกขอบคุณทุกวันที่ได้เป็นตัวเอง และตอนนี้ เธอก็พร้อมแล้วที่จะเดินไปข้างหน้า ด้วยหัวใจที่แข็งแกร่งและเต็มไปด้วยความมั่นใจ และไม่มีอะไรที่จะหยุดเธอได้อีกต่อไป เรื่องราวของเธอจบลงตรงนี้ แต่ชีวิตของเธอยังคงดำเนินต่อไป ไปสู่เส้นทางที่เธอสร้างขึ้นด้วยตัวเอง และทุกก้าวที่เธอเดิน มันจะเป็นเครื่องเตือนใจว่า ความรักที่แท้จริงเริ่มต้นจากการรักตัวเอง